นี่ครับดูตรงนู้นนะครับ นี่
รถตู้ทำบุญหรือเปล่า
ฮะ
รถตู้ทำบุญหรือเปล่า
ใครมาทำอะไรเอ่ย
ก็
รถตู้ทำบุญไหม
คุณปอ
ไม่แน่ใจใครมาสายไหนก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้สายไหนเป็นสายอะไรไหนมุนอุ้ยปุ้ยเลยนะคะตอนนี้
ได้สายมั่วโซ่ไปหมดแล้วตอนนี้ เราก็ดูตรงนี้ครับ
รถตู้หมอออสหรือป้ายแดงเนี่ย
ใครมาทำอะไรเราก็ดูตรงนี้นะครับ เราไม่สามารถเดินไปใกล้ๆได้นะแล้วก็ตรงนู้นครับใครทำอะไรข้างในครับนี่ครับ
อือฮึ รถเยอะมากเลยนะคะ
นี่ครับเราก็ดูตรงนี้ก่อนเนาะ
นี่น่าจะเป็นรถตู้มาท่องเที่ยวนะคะ
นี่ ดูนะดูใกล้ๆเลยครับฉายกันใกล้ๆเลยเนาะ
ปิดเสียงเนี่ย ปิดเสียงเนี่ยเขาจะเปิดเพลงเนี่ย
โอ้ยอย่าเปิดเลยจะเปิดทำไมล่ะจะเปิดทำไมล่ะก็ใช้สติสิคะ คนเราอ่ะต้องมีสติ
ดูครับได้แค่นี้ครับดึงได้แค่นี้ครับ
ใช่เอาอย่างอื่นแก้ปัญหา
ดึงได้แค่นี้นะครับ นี่ครับนี่ช่องอะไรเนาะช่องอะไรเนาะ นี่ใครนะอีกคนนึงครับเคยฉลองกับหมอหนุ่มนะครับ มันนักข่าว <laughs> อย่าไปยุ่งกับเขานะเดี๋ยวโดนตะแต่แบบวันนั้นอีกเนาะ <laughs> หมอหนุ่มไม่เข็ดครับวันนั้นนะครับโดนไปจังๆเลยครับ
อยู่นิ่งๆอ่ะจะมีสติกว่า
ใครมาทำอะไร ที่หน้าองค์แม่สารพี
สวัสดีครับไปไหนแล้วครับอ๋ออยู่ตรงนู้นครับ <laughs> หลุดเฟรมหลุดเฟรม <laughs> เดินหนีไปนี่หลุดเฟรมหลุดเฟรมหายไปหมดเกลี้ยงเลยเมื่อกี้
หนุ่มหลุดเฟรมเหรอ
สวัสดีครับ132คนครับ100คนติดตามครับสวัสดีครับ
เปิด ทำเฟรมกว้างมั่งเรา
นี่ครับนี่ครับ นี่ป้าใครอยู่ตรงนู้นครับ
เขาจะเปิดเพลงอีกแล้ว
ตรงนี้ใครอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้หมดเลยครับ โอเคครับ
จะเปิดแต่
หมอหนุ่มอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันทำให้เราเดือดร้อนแจ้งความไม่เป็นไรครับเมื่อกี้เขามาหน้าร้านหมอหนุ่มครับแลกกันครับ <laughs> เมื่อกี้ต้นน้ำไปไหนเขาสั่งน้ำมะพร้าวเนาะ แกหายไปไหนเนาะ จะสั่งน้ำมะพร้าวครับทั้งแก๊งเลยนะ <laughs> ทั้งแก๊งวะไม่ใช่ทั้งแก๊ง นี่ครับ <laughs> หมอหนุ่มก็เลยปัดเลยนะบอกว่าต้นฮักไม่อยู่ <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูครับนี่หมอหนุ่มดึงภาพแบบสดๆแล้วเนาะ เห็นไหมครับ ทางนู้นก็มีครับทางนู้นก็มีเนาะนู่นครับ ทางนู้นก็มี ให้เห็นกันจะๆเลยครับ นั่นเลย เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับ นะครับว่าจะชัดไม่ชัดครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฟรมหรือเปล่านี่ครับดึงเฟรมเข้ามาอีกดึงเฟรมเข้ามาอีก
มาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่คาดคิดนะคะตอนนี้
ปึ๊บ ใช่ครับ
ดูสถานการณ์แล้วนะคะ เป็นนักข่าวกำลังสัมภาษณ์กับกลุ่มนักบุญอยู่นะคะ อยู่ทางโดมพระพุทธชินราชหรือโดมแม่โสระพีค่ะ
ครับ
ขอบคุณ11ไลค์นะคะ ที่กดให้หนู
ขอบคุณครับ
นาพามาดู
<laughs> คุณธรรมะนะครับพวกมันมาเดินกวนๆเฉยๆครับพวกมัน
นักข่าวกับสายบุญจ้ะมีคนดูตั้ง 3 คน <laughs> มีคนดูตั้ง3คนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
<laughs> ครับ
โอ้ดีใจน้องขอบพระเจ้า
ครับ
เหยียบตีนนี่หนีแม่
ครับผม
น้องไก่กันนะ
เอา
ช่องอาจารย์สวัสดียามค่ำครับคุณตาน้อยครับ
ครับผม
มาชมนักข่าวสัมภาษณ์นักบุญนะคะ
คุณปราณีครับแจ้งตำรวจด่วน <laughs> คุณซาลมนะครับอยู่เงียบๆไปก่อนนะคะคุณทาทานะครับอย่าสนใจเขาใจเย็นๆครับ
แม่จะกลับแล้วนั่นน่ะ สายบุญ
คุณนิตยานะครับพวกไม่มีแดงนะครับ คุณปราณีก็เหมือนแล้วหนุ่มจะไม่พูดอะไรนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยครับ เดี๋ยวดูภาพนี้นะครับหมอหนุ่มจะไม่พูดอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปหมิ่นเหม่อะไรต่ออะไรนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาลงคลิปกันครับ ถ่ายหรือยัง เราถ่ายไปก่อนนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไปเยอะแยะแล้วครับนู่นครับนักข่าวเยอะแยะไปแล้วครับ ไปแล้วมาครับ นี่เลยครับ เราอยู่ตรงนี้นะ ครับมากันเยอะแยะเลยครับ นี่เราก็อยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆครับเนี่ย คนใส่หมวกเห็นไหมครับ ที่เขามากระดกกระแดะหมอหนุ่มครับจำได้ใช่ไหม เสื้อใส่หมวกเสื้อใส่หมวกใครเอ่ยใครเอ่ย <laughs> เมื่อกี้เข้ามาฉลอหมอหนุ่มแต่หมอหนุ่มไม่เล่นด้วยครับครับผมก็เลยออกมาแล้วก็นอนครับคนนี้ครับใครเนาะใครเนาะนี่ครับใครเนาะ ที่มากระดักกระแดะวันนั้นนะครับหมอหนุ่มใครเนาะคนนี้คนนี้ใครเนาะ <laughs> หมอหนุ่มก็พยายามอยู่ห่างนะครับ อย่าสนใจครับอย่าสนใจ อย่าใจครับคนเยอะพวกมันไม่กล้าแล้วครับครับ นี่ครับ คนนี้ใครหนอใครหนอ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็อีกคนนึงครับใครครับ นี่ครับ นี่คนนี้เลยคนนี้เลยที่เข้ามาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างๆหมอหนุ่มเนาะ วันนั้น กระต๊อกกระแดะหมอหนุ่มเนาะ กระแทกกระทันนิดหน่อยเนาะ ครับ พยายามจะยุแย่หมอหนุ่มให้หมอหนุ่มโมโหเนาะหมอหนุ่มก็พยายามจะใช้สติอารมณ์ระงับความโกรธ นี่ครับ นี่ครับใครเนาะวันนั้นใครเนาะตัวใหญ่ๆ คนนี้ใช่ไหม <laughs> คนไหน พ่อปู่ปาริจิตเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ต้นครับต้นครับถ่ายเฉยๆโอเคไม่พูดครับไม่พูดอยู่เฉยๆแล้วครับ มันจะถ่ายอยู่เฉยๆเนาะ พยายามถ่ายอยู่เฉยๆนะครับผมจะไม่ ยุแยงตะแคงรั่วให้เขามาเดินใกล้ๆเขามาผมก็จะเดินหนีเมื่อกี้เดินมา น้ำหน่อยน้ำหน่อยน้ำอะไรครับผมเดินหนีก่อน <laughs> ว่าต้นท่ากอกๆสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ อะไรก็เกิดอันนี้ใครหนอกันนี้ใครหนอเนี่ยอันนี้ใครหนอ ใครหนอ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  ใครที่เคยมาหาหมอหนุ่มและทะเลาะด้วยกัน นี่ไปไหนแล้วหลุดเฟรมหรือเปล่า นี่ครับคนไหนเนาะคนนี้ใช่ไหม นี่ครับ อะไรกันนะ ครับ นะไปไหนแล้วครับไปไหนแล้วครับนี่คนนี้แล้วนะ หลุดเฟรมหลุดเฟรมหรือเปล่า <laughs> มืดตึบมืดตึบ <laughs> เราได้แค่ถ่ายเนาะ เราถ่ายทำอะไรตรงนู้นครับ
นี่นะครับก็
ให้หมอหนุ่มก็ไม่พูดอะไรครับ เพราะว่าธนาบอกว่าให้หมอถ่ายอย่างเดียวครับอย่าไปพูดกระแสกระแสเลยครับ
มือสั่นนะครับมือสั่นขออนุญาต ตั้งขากล้องก่อนนะครับ
พยายามอยู่เฉยๆนะครับ เราก็พยายามจะถ่ายอยู่เฉยๆดีกว่า ไม่ออกวาจาอย่าให้เขา มานะนะครับนี่ครับมานะครับมาแล้วครับเดินไปแล้ว
ไปรถกับข้าวตอนนี้ไปรถกับข้าวค่ะ ซื้อกับข้าวบ่
ครับ
ไปใส่กันบึ้นบึ้น โอ้ยไปซื้อกับข้าว
ไปไหนเดินไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ติดเฟรมติดเฟรม
เดี๋ยวนี้คุณแม่เพิ่นมาหยังค่ะ คุณแม่เพิ่นมาไหว้เหรอเพิ่นมาส้มโอปูค่ะ
อยู่โน่นอยู่โน่นครับอยู่โน่น
มาไหวซื่อๆนี่แหละ แล้วคือทอดบ่
เดิน
แล้วเห็นหลวงปู่งามก็อยากไปจอบเบิ่ง
เดินอยู่ตรงนี้กันเนาะ
บ่
<laughs> อยู่นี่ครับอยู่นี่ โอ้โห มาทั้งหมดเลยครับมาทั้งหมดเลยครับพระเจ้าจอร์จ มาแล้วถอยดีไหมถอยดีไหม <laughs> ถอยดีไหมเดี๋ยวองค์ปู่จัดการ <laughs> โอ้ยมากันเต็มเลยครับหมอหนุ่มหลบดีกว่ามั้ง มาหวังได้ยอดโอ้ย ปิดเสียงครับปิดเสียง ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้ววิ่งแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วครับวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้ว
โอ้นิกกี้ตามส่ง
วิ่งแล้ว <laughs> วิ่งดุกดิกวิ่งไปแล้ว <laughs> ไปแล้วครับนิกกี้ตามตรงไปแล้วครับไปแล้ววิ่งไปแล้วครับ
นิกกี้ตามส่งเลยค่ะนิกกี้ตาม
ใครครับใครยกเท้าเมื่อกี้
ครับ
ใครยกเท้าเมื่อกี้
เมียหมออ้วก
นะ เม
เมียหมออ้วก
ื่อกี้ก็หมอหนุ่มก็บอกว่าแล้วครับมีน้ำมะพร้าว เผอิญหมอหนุ่มจะวิ่งป่ายางก็น่าเกลียดก็บอกว่าให้ต้นฮักกอกๆ <laughs> ขายน้ำแทนแล้วกันเบิร์นเจ้าทางหมอผีนะบอกว่ามีน้ำอะไรขายมั่งแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งครับที่มาหาหมอหนุ่มเนาะอาจจะมา
โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ด้วยกับผมนะครับ
กระดอกกระแดกหรือว่าเข้ามาเพื่อให้โมโหหรือเปล่าไม่น่าจะมาวันนี้
ขอบคุณทุกท่านนะครับ จะไม่เอ่ยถึงบุคคลที่สามนะครับ ก็ดูเอาเองนะครับว่าคนไหน
มาแบบเหมือน มาดีมาร้ายมาไงหรือเปล่านะเข้ามากระแส
ทำอะไรไว้เนาะ
เย้าเย้าเย้าแย่หมอหนุ่มนะครับ
เราก็ ถ่ายพ่อปู่ของเรา
ครับ ครับกระถางองค์ปู่เรานะครับ ตรงนี้ครับ
พญานาคของเราแต่เขาปล่อย
ครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับนะ เมื่อกี้หมอหนุ่มก็ไม่รู้ทำไงแล้วเพราะดิ่งเข้ามาหาหมอหนุ่มเลยครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
เขาจะเอาหมอนมเป็นพวก
ใช่เมื่อกี้ก็ดิ่งมาหาเลยครับ
เอาหมอนมเป็นพวกไง
ใช่ใช่ยกตีนใส่ YouTube เลย <laughs> มันมีการยกตีนใส่ YouTube ด้วยนะโอ้โหพระเจ้าจอร์จเลย มันจะมาอีกมันกลับมาเอารถแล้วจะเอาเพลงมาเปิดบ้าง <laughs> ใช่ เจอเพลงเราเปิดเข้าไปมันหนีกันหมดเลยครับมันติดลิขสิทธิ์นะครับ ดิ่งเข้ามาหาหมอหนุ่มเลยครับสองคนนะครับจำได้ไหมสองคนตัวใหญ่ๆคนหนึ่งแล้วก็ ตัวใหญ่สองคนดีกว่าตัวใหญ่ทางหมอผีนะเข้ามาหาผมมีน้ำให้กินมั่งมีน้ำให้กินมั่ง <laughs> ผมบอกเอาเข้ามาชิดตัวไอ้เราขายน้ำเราก็ มารยาทดีอ๋อครับเดี๋ยวให้ต้นฮักกอกมาทำครับ <laughs> อันน้ำมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวล้างหน้าเลยเนาะ โอ้ตอนของมาร์กเงียบครับ หมอบอกดีนะว่าทนายบอกให้หมอหนุ่มเงียบๆอย่าไปต่อล้อต่อเถียงเนาะไม่ต้องขายครับผมก็ไม่ได้ขายครับ <laughs> ผมก็เลยบอกว่าอ๋อเดี๋ยวให้ต้นฮักกอกมันขาย <laughs> มันก็เขาก็รู้ว่าหมอหนุ่มเคยขายน้ำนะแต่หมอหนุ่มอ่ะก็คืออยากจะขายนะแต่ว่าหนึ่งผมเกรงใจ FC ทุกท่านครับผมก็เลยไม่ขายก็บอกว่าให้ต้นฮักกอกขายไปนะจริงๆอ่ะคือผมเป็นคนขายเนี่ยแหละครับแต่ว่าให้ต้นฮักกอกเขาขายนะเพราะว่าหนึ่งผมกำลังไล่อยู่นะ แล้วหอม แล้วอะไรนะแล้วหมอหนุ่มไม่ยกตีนใส่ให้มันอีก <laughs> ว้าย ยกตีนผม โอ้ยผมยกตีนผมก็โดนสี่ตีนเลยครับ <laughs> ผมมีก็สองตีนเอง โอ้ยแต่ยกตีนผมโดนสี่ตีนแล้วผมจะเหลือแล้วผมตัวน้อยๆเขาตัวเริ่มเทิมเลยเนาะแหมคุณบาทานะครับบอกมันปิดร้านแล้วครับ <laughs> มีเมื่อกี้ใครได้เห็นไหมครับเดินก็มาหาหมอหนุ่มเลยครับมีอะไรกินมั่งมีอะไรกินมั่ง <laughs> จะกินโต๊ะจีนเหรออย่า โอ้ยผมตั้งตัวเมื่อกี้ผมว่าผมจะหลบมันนะหลบไม่ทันครับเขาเห็นผมแล้วครับสองคนนะทางฝ่ายหมอผีนะครับ <laughs> แล้วก็สื่อนะครับตรงมาหาหมอหนุ่มเลยครับหมอหนุ่มก็ทำยังไงดีว่าในที่สุดก็เอ้ยหนีไม่ทันครับเขาบอกว่ามีอะไรกินมั่งมีอะไรกินมั่งผมบอก น้ำมะพร้าวหรือน้ำอะไรเนาะผมบอก เดี๋ยวให้ต้นฮักเกาะมัน <laughs> มันปั่นนะ <laughs> เพราะมันยังไลฟ์อยู่นะ เราก็ไม่รู้จะทำไงนะประชิดตัวนะครับมันปีครับหมอหนุ่มคือจุดอ่อนเขาเลยใช่เขาจะแย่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 นะครับบังเอิญหมอหนุ่มเดินไปทางงูนครับมันก็เลยไม่ตามมาว่าพวก คนที่อยู่ข้างๆหมอหนุ่มมีหลายคนนะเพราะหมอหนุ่มไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะเขาก็ เดิน <laughs> ไปฝั่งนู้นนะไปกระเดกกระแดกคนอื่นต่อเขาพยายามมองหาหมอหนุ่มว่าหมอหนุ่มเดินไปไหนครับเอิญหมอหนุ่มครับ
เขาจะมาเหมา
ใช่หมอหนุ่มไปเดินวิ่งเข้าไปห้องน้ำเมื่อกี้ <laughs> มันก็เลยไม่ตาม <laughs> ครับคุณ JS นะครับเขาไปหรือยังคะไม่น่ามาละเดี๋ยวน่าจะมาครับกลับเขากลับไปทางนู้นครับไปทางถิ่นเดิมครับ คุณสีโคตรนะครับมันหนีเพลงมันจะลงไลฟ์แล้วขึ้นใหม่ <laughs> สู้เพลงมันจะเปิดเพลงมันด้วยครับ <laughs> หนีเพลงครับก็หนีเพลงครับเดี๋ยวคงมามั้งครับ เดี๋ยวคงมาใหม่นะ <laughs> พอร้านแม่ป้าตอยเปิดเพลงหนีกันหมดเลยครับคุณ A พิสิดีเดมันจะจำเรา <laughs> ไม่ได้อย่าเจาคุณบุญตานะครับหมอหนุ่มปิดวาจาเดี๋ยวเป็นเรื่องปล่อยตาม ทนายบอกโอเคครับผมจะไม่พูดเลยเนาะ ก็ FC ก็เข้ามาดูผมให้ผมเงียบๆเนาะผมจะไม่พูดอะไรมากมายเนาะครับปิดวาจาเมื่อกี้เกือบไปแล้วครับเข้ามาไปชิดตัวหมอหนุ่มเลยครับมีอะไรกินมั่งมีอะไรกินมั่งตายแล้ว <laughs> จะมากินโต๊ะร้านหมอหนุ่มมาทำไงดีวะดีนะผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะ <laughs> เดินมาเข้ามาเป็นโอ้โหมืดฟ้ามัวดินกันเลยนะ <laughs> ตกใจเลยครับ ดีนะพวกพี่ๆน้องๆอยู่ข้างๆผมนะผมก็เลยบอกอ๋อให้ต้นทัก <laughs> เดี๋ยวท่านนักทำผมก็เลยปีออกเลยครับทิ้งกล้องเลยเมื่อกี้นะ <laughs> ไม่ได้หนีครับทิ้งกล้องครับไม่อยากจะ ต่อล้อต่อเถียงด้วยนะเพราะทนายกับ FC บอกว่าอย่าไป ต่อร้องต่อเถียงทางด้านวาจากับเขาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีประเด็นหลายๆอย่างหมอหนุ่มก็ทำตาม FC หลายๆท่านนะครับกับทนายสมเกียรติธรรมดาหมอหนุ่มไม่ใช่คนแบบนี้นะหมอหนุ่มเผชิญหน้ารับรอง เละเละครับเละทางด้านวาจานะครับไม่ได้เละทางด้านร่างกายนะเละทางด้านวาจาครับรับรองหมอหนุ่ม วาจาหมอหนุ่มไม่เป็นรองใครนะครับ <laughs> โยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลังมือมันลั่นไปเองประมาณนั้นแหละครับ <laughs> นี่เป็นไงครับคุณมิก เปานะครับหยุดพูดถึงพวกเขาได้แล้วโอเคครับไม่พูดแล้วครับเราก็ดูเจ้านิกกี้นะนิกกี้ครับนิกกี้ฝางถนนแล้วครับนี่ใครมาครับนิกกี้ฝางถนนแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวเขาคงมาอีกเปล่าครับอันนี้พี่หนูนาเซรีน่าครับมาแล้วครับพี่หนูนาเซรีน่า ตัวตาแล้วครับนี่นะตัวตาแล้วครับ ไอ้กี้ไอ้กี้เอ้ย เจ้านิกกี้ครับ มีอะไรครับตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีอะไรนะเราดูกับปู่ไปจิตนาคราชครับเราดูนี้ครับ ปู่ไปจิตนาคราชนี่แหละเมื่อกี้มากันเต็มเลยครับมาทำอะไรอะไรอุ้ยหมอหนุ่มก็หลบแล้วหลบเห็นหมอหนุ่มจนได้ครับ ไม่ต้องไปสนใจมันครับผมคุณอลิสาครับเขามายั่วระวังด้วยค่ะใช่ครับมายั่วหน้าร้านหมอหนุ่มเลยนะ <laughs> มาสองเลยคนที่มายั่วนั้นนะมาสองคนใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเลยเนาะแล้วก็มาอีกแก๊งหนึ่งแก๊งไหนก็ไม่รู้นะครับ แก๊งน่ารัก <laughs> คายงวันรัตนานะครับหิวแสงจริงๆคุณพักกางามป้อนะครับหมอหนุ่มเฮียเดย์อยู่นะเฮียเดย์กลับไปแล้วครับเพราะเฮียเดย์ก็อยู่ก็หนุกดีครับท่าน เออเฮียเดย์กลับไปแล้วมันก็เลยไม่หนุกเลยนะเพราะว่าเฮียเดย์อาจจะช่วยในทางด้านวาจาหมอหนุ่มนะหยุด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 คุณอังคณา ครับหยุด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 คุณจินตนานะครับพูดมากจังค่ะหมอหนุ่มอย่าปากเก่งกาครับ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  ผมจะไม่พูดอะไรนะครับเพราะว่า ผม ตัวน้อยๆครับผมคุณโอเคครับอยู่เงียบๆก็ดีแล้วพาลุงเดือดร้อนครับผม หมอหนุ่มก็กลัวนะครับโอ้โหเมื่อกี้มาแบบ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเนาะ มีการแบบ ยกเท้าพระสุธาให้ด้วยเนาะ อะไรกันเนี่ยมีการยกเท้าด้วยนะใครเห็นหรือเปล่าเนาะคุณหันษาวิงวอนหมอหนุ่มเขาจะมาเล่นหมอหนุ่ม เพราะหมอหนุ่มพูดเยอะใช่ครับ เกือบไปแล้วครับหมอหนุ่มก็เลยบอกโยนให้ต้นฮักกกอกบอกว่าอ๋อเดี๋ยวให้ต้นฮักกกอกปั่นครับ <laughs> ปั่นน้ำมะพร้าว
โอ้
<laughs> ผมก็เลยโยนให้ต้นฮักกกอกแล้วผมก็ปั๊บผมหลบไปอยู่ด้านหลังเลย หมอจะดับปุ๊บผมเข้าน้ำปุ๊บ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 แม่เป็นไงครับหมอหนุ่มเร็วไหมครับ
ปวดฉี่กระทันหันเลยใช่ไหม
ปวดฉี่ก็นั่นแล้วดูแล้วว่าหมอหนุ่มต้องหลบก่อน <laughs> หมอหนุ่มไม่ได้กลัวนะแต่ว่าทนายสมเกียรติกับ FC ทุกท่านบอกว่าให้หมอหนุ่มหยุดวาจาแล้วก็หยุดต่อล้อต่อเถียงเขาเนาะหมอหนุ่มก็เลย ไปหลบอยู่ทั้งหลังครับไปอยู่ห้องน้ำแล้วก็เดินมาเข้าในป่าครับเพราะว่าหมอหนุ่มไม่ได้กลัวนะครับอย่าหาหมอหนุ่มขี้ขลาดหมอหนุ่มไม่ได้ขี้ขลาดครับหมอหนุ่มเกรงใจ FC ทุกท่านแล้วก็เกรงใจทนายสมเกียรตินะครับให้เกียรตินะครับว่าหนึ่งเขาเคยบอกแล้วว่าให้ปิดวาจาอะไรอย่าไปต่อเถียงกับเขาโอเคครับหมอหนุ่มก็ทำตามทุกอย่างนะครับแต่ว่า
เดี๋ยวติดกับเขา
ครับ <laughs> ใช่ครับ เขามาเท้าเย้าแย่นะมาถึงหน้าร้านเลยเนาะหมอหนุ่มก็หลีกเลี่ยงครับแหม ครับหมอหนุ่มอาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะครับขอบพระคุณนะครับ471ท่านนะครับ929ไลค์นะครับ ช่องหมอหนุ่มเห็นชัดช่องอื่นไกลครับผม <laughs> ช่องอื่นไกลครับก็ชัดสิครับมาเพราะผม ร่วมทุนสร้างขนาดนี้เพื่อ FC ทุกท่านนะครับเนี่ยครับยอมอดมื้อกินมื้อเพื่อให้ช็อตเด็ดๆเพราะว่าเขาประชิดตัวหมอหนุ่มหลายๆคนแล้วครับผมก็เลยก็ต้องให้ชัดเจนนะครับแต่ว่าเขาวันนี้เขามาสั่งน้ำหมอหนุ่มหมอหนุ่มก็เดินหนี <laughs> ผมว่าอยากขายครับแต่ว่าผมเกรงใจเนาะเกรงใจ FC เกรงใจทนายสมเกียรติว่าหนึ่งกลัวจะปะทะทางด้านวาจานะถ้าเกิดเขาสั่งน้ำขึ้นมาทำไงแม้อะไรไม่แดกในทำนี้ <laughs> ผม คงจะน่าเศร้าไปนานนะเป็นบาร์เทนเดอร์มาตั้งหลายปีนะ29 ปีถ้าเขาบอกชมว่าอร่อยอร่อยอร่อยมากๆอร่อยทะลุโลกโอ้โหผมคงดีใจขนาดนั้นนะครับ <laughs> ผมกลัวเขาจะบอกว่ามันอร่อยเกินคาดหรือเปล่า <laughs> ก็เลยไม่กล้าทำให้เขากินเนาะครับจริงๆผมอยากทำให้เขากินเนาะแต่บังเอิญ ผมอยู่คนเดียวเมื่อกี้นะแต่ว่าเพื่อนๆอยู่ข้างๆก็เลยหลบก่อนดีกว่า
ต้นฮัก เอาต้นฮักน้าไปไหน
<laughs> ครับหมอหนุ่มเป็นคนพูดแบบ
เจ้าได้มานอนเฝ้าตรงนี้ระบอบานี่
ฉะฉาน พูดแบบไม่หยุดนะครับท่านหมอหนุ่ม พูดไม่หยุดนะรับรองครับพูด น้ำไหลไฟดับนะครับ <laughs> ช่องหมอหนุ่มเห็นชัดช่องอื่นครับครับผมนี่ครับ อยู่ตรงนี้กันนะครับอยู่กับปูปริจิตนาคราชครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ